เมื่อกี้รุ่นพี่ที่ซื้อรถไฟฟ้าตามคำแนะนำของผม ได้ส่งข้อความมาบอกว่า neta v ลดราคาลง ห้าหมื่น บาท จาก ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขารู้สึกว่าเขาติดดอยนะ ผมก็เลยไปเช็คข่าวว่าเป็นความจริงหรือเปล่า ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ซึ่งคนที่เพิ่งซื้อไปก่อนหน้านี้ ไม่กี่วันก็ยังคงซื้อในราคาใหม่ ไม่ได้ ก็คือเป็นราคาเดิมอยู่ เงื่อนไขของราคาใหม่เนี่ยจะเป็นรถที่นำเข้าทั้งคันคือ ซี บี ยู นั่นเอง ผมใช้หัวแม่ตีนวิเคราะห์ในฐานะที่ผมทำธุรกิจด้านนี้ ส่วนตัวถามว่าผมรู้สึกเสียดายกับเงินที่มันควรจะถูกกว่านี้ ห้าหมื่น บาทหรือเปล่าเนี่ย ก็มีบ้างเล็กน้อย แต่ถามว่ารู้สึกว่าติดดอยไหม ผมไม่ เพราะอะไรรู้ไหม คุณเห็นข่าวไหมว่าตอนนี้ที่จีนมีสุสานรถ อี วี หลายยี่ห้อเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ผมพูดไม่ได้นะ เดี๋ยวก็โดนฟ้องอีก เอาเป็นว่าคุณไปหาดูเองแล้วกัน มือถือคุณก็เข้า YouTube ได้อยู่แล้ว แล้วคุณไปดูคลิปว่าเพราะเหตุใดที่จีนถึงเป็นแบบนั้น มันเกิดฟองสบู่แล้วนะ ในอุตสาหกรรม อี วี แล้วคุณคิดว่าการนำรถเข้ามาในไทยโดยราคาปรับลดลงเนี่ย มันจะเป็นรถที่ประกอบใหม่สดๆซิงๆเลย หรือว่าเอารถที่ค้างสต็อก หรือว่าถูกโละทิ้งมาแล้ว ลองไปคิดดูเองแล้วกันนะ ผมไม่รู้หรอกว่าความจริงลึกๆจะเป็นยังไง แต่โดยส่วนตัวเนี่ย มันมีความเป็นไปได้นะ ที่รถที่จะนำเข้ามาขายในไทย อาจจะมาจากรถเหล่านั้น ผมไม่ได้บอกนะว่ายี่ห้อไหน ซึ่งขนาดรถที่ผลิตใหม่ๆเนี่ย แล้วจอดรอ ขึ้นท่าเรือ รอที่จะทำสัญญานู่นนี่นั่น ที่ผ่านมากับรัฐบาลชุดเก่าเนี่ย มันยังเสื่อมเลย อย่างเนต้าวีคันนี้เนี่ย แบต สิบสอง โวลต์เสื่อมที่ผมทำคลิปบอกไปเมื่อหลายเดือนก่อน อาจจะมาจากสาเหตุที่ว่าจอดทิ้งไว้นานก็ได้ แล้วคุณลองคิดดูนะว่ารถที่กำลังจะเข้ามาใหม่เนี่ย มัน มันควรจะเป็นรถที่ผลิตใหม่สดๆซิงๆเลยหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นบริษัท ที่คุณมีรถค้างสต็อกเต็มไปหมดเลยเนี่ย คุณจะผลิตใหม่มา แล้วเอามาส่งมอบให้อีกประเทศหนึ่ง หรือคุณจะเอาที่มีอยู่เดิม มีการตรวจสอบไหม ตรวจสอบยังไง เชื่อถือได้หรือไม่ โดยส่วนตัวนะ ในฐานะที่ผมไม่ค่อยโลกสวยเท่าไหร่ ผมคิดว่า จะต้องมีไม่มากก็น้อยที่เอารถที่มันค้างอยู่ ส่งมาที่ประเทศนี้ เราเป็นประเทศที่ ยากที่จะได้ของดี ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว โดยเฉพาะเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถสันดาปหรือ อี วี เราก็ซื้อราคาแพงกว่าคนทั่วไปเสมอ กว่าประเทศอื่นเสมอ และเมื่อราคามันลงมาแบบนี้ก็มีข้อสังเกตประมาณนี้ที่ผมจะบอกไว้ และอย่างที่ผมบอกไปนะว่าผมไม่ได้เจาะจงว่าเป็นยี่ห้อไหน แต่อยากให้ ลองไปหาความรู้ดูเอง ทีนี้สิ่งที่ ควรจะทำนะ ก็คือว่าถ้าคุณไม่ซีเรียส เรื่องที่ว่ารถเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง แต่คุณเน้นเรื่องความคุ้มค่าเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าการที่เนต้าวีลงมาราคาไม่ถึง ห้าแสน เนี่ย บวกอีกหนึ่งบาทหนึ่งจะเป็น ห้าแสน มันเป็นตัวกระตุ้นตลาด อย่างรุนแรง หนักหนาสาหัสนะ วูหลิงก็คงลำบากเหมือนกัน วูหลิง แอร์ อี วี ตัวท็อปที่ว่า สี่แสน กว่า แล้วก็ อี วี อื่นๆในตอนนี้ ก็ยังไม่มีนะที่ว่าจะสู้ได้ในราคาเท่านี้ ตีเป็นตัวเลขคร่าวๆในราคา ห้าแสน บาท แต่เป็นรถที่ มีสมรรถนะมาตรฐาน เท่ากับ Neta V เนี่ย ก็ยังคงไม่มีคู่แข่งอยู่ดี ส่วนคนที่ซื้อไปแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณติดดอย คุณแย่จริงๆเนี่ย ผมมีกำลังใจให้นะ โดยให้คุณไปดูคนที่ซื้อ Tesla ตั้งแต่ตอนเป็น Grey Market คันละ สองล้านกว่า สามล้านกว่าขึ้นไป พอเข้ามาในไทยล้านกว่าบาท แล้วหลังจากนั้น คนที่ซื้อในไทยคิดว่าตัวเองโชคดีแล้ว ซื้อล็อตแรกๆ เสือกเจอลดราคาลงอีก นะ สองแสนกว่าบาทก็มี แล้วลดสองรอบมั้งถ้าจำไม่ผิด จนตอนนี้คุณสามารถซื้อ Tesla ได้ในราคา หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาที่ตลาดแตก แข่งกันทั้ง บี วาย ดี Seal เอ่อ ทั้ง Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ และอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นไม่ต้องไปคิดมากว่าคุณดอยนะ อืม ดู Tesla เป็นตัวอย่าง แล้วคุณก็จะได้สบายใจ ดอยของจริงคืออะไรรู้ไหม ไม่ใช่การซื้อแล้วได้ราคาที่แพงกว่าราคาปัจจุบันนะ ดอยของจริงคือดอยในตลาดหุ้น จำใส่กะลาหัวไว้ให้ดี พอร์ตที่ผมดูอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ติดดอยชนิดที่ว่า ผมต้อง ดูให้น้อยลงอ่ะ แล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นแทน เพราะสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้อันนั้นคือของจริงคือความเจ็บปวด คือสิ่งที่ทำให้ ขัดสนโดยแท้จริงนะ เพราะฉะนั้นถ้า เป็นแค่การซื้อของได้ราคาแพงกว่าปกติ มันก็เป็นเรื่องปกติ คุณก็คิดซะว่าคุณซื้อ Shopee ในช่วงราคาที่ยังไม่ได้โปร สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด หรือ สิบสองทับสิบสอง แค่นั้นแหละ แต่ สิ่งที่ต้องเตรียมตัวไว้ในกรณีที่คุณจะซื้อแล้วเนี่ย คุณก็เตรียมตัว checklist ให้ดีนะ มาถึงปุ๊บเช็คทุกอย่างเลยเช็คสภาพยาง นะเช็คแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ซึ่งก็เช็ค ได้ไม่ยากหรอกนะถ้าคิดจะเช็คเนี่ย เช็คสภาพโดยทั่วไปอื่นๆแล้วก็ ทำประกันไว้ซะ นะเข้าศูนย์ให้ตรงเวลา ก็หวังว่าจะโชคดีแล้วกันนะขอให้ได้รถดีๆทุกคน เจอกันเมื่อชาติไม่ต้องการ จบ